รวยจังหวัดนนทบุรี วันที่ สามถึงสี่ ตุลาคมนี้ วัดสวนป่าสิริธโร อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบ ถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ วัดป่ากุลสุวรรณ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบเจ็ด ถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ วัดป่าแก้วกุลเจริญ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะเสนาสนะ และสนับสนุนพระป่าพระธุดงค์กรรมฐานในทุ่งใหญ่นเรศวร ร่วมบุญกฐินกองละ ห้าพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธา โอนเงินทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาทองผาภูมิ บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีธรรมะทีวีวัดเวฬุวัน เลขที่ เจ็ดหนึ่งแปด ขีดศูนย์ ขีดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ขีดแปด พร้อมส่งใบโอนเงิน เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านมาที่แฟกซ์ ศูนย์สอง ศูนย์หกสอง เก้าสามศูนย์สอง หรือทาง ไลน์ ไอ ดี ดี เอช เอ อาร์ เอ็ม เอ บี ดี ทางวัดจะจัดส่งใบอนุโมทนาบัตรไปให้แก่ท่าน สอบถามโทร ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าเก้าสามเก้า ขออนุโมทนาบุญต่อทุกท่านที่ร่วมสร้างมหาทานบารมี ทอดกฐินสามัคคีห้าวัด เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป